สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 4 มีนาคม 2564 ครับ มาดูครับพรุ่งนี้จะมีกลุ่มไหนบ้างที่ได้รับเงินเยียวยาเราชนะนะครับ ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ มีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งรับ 4,000 ไปเลยนะครับ กลุ่มนี้ก็คือ กลุ่มที่ลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยเอาไว้แล้วเมื่อ 15 กุมภาถึง 21 กุมภาพันธ์นะครับ เป็นกลุ่มไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน กลุ่มนี้จะได้รับเงินเข้าบัตรประชาชนนะครับ หากใครไปลงทะเบียนระหว่าง 15 กุมภาพันธ์ถึง 21 กุมภาพันธ์ 64 และตรวจสอบสิทธิ์ปรากฏว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นะตรวจสอบสิทธิ์วันนี้ ปรากฏว่าตัวเองได้รับสิทธิ์นะครับ พรุ่งนี้ 5 มีนาคมนะครับ เงินเข้าบัตรประชาชน 4,000 จับจ่ายใช้สอยได้นะครับ หมดเขตการใช้เงิน 30 พฤษภาคม 64ก็คงไม่ได้เฉพาะ 4,000 วันที่ 5 พรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเข้าทุกวันศุกร์ละ 1,000 อีก 3 ครั้งในเดือนมีนาคม ก็คือศุกร์ 12 ศุกร์ 19 และศุกร์ 26 มีนาคมนะครับ อีกครั้งละ 1,000 3 ครั้งรวมก็จะได้ 7,000 อ้าวกลุ่มนี้รับ 4,000 พรุ่งนี้ครับ 5 มีนาคม 64 ครับ อีกกลุ่มครับเป็นกลุ่มผู้มีบัตรคนจนนะครับ ก็จะเงินจะเข้าทุกวันศุกร์เงินเยียวยาเราชนะครับ ใครเคยได้ 675 ก็ได้พรุ่งนี้ 5 มีนา ใครเคยได้ 700 ก็ได้พรุ่งนี้ 5 มีนาฮะนอกจากวันที่ 5 มีนาแล้วนะครับ ต่อไปก็ยังจะเข้าทุกวันศุกร์ในเดือนมีนาก็จะครบนะครับ ก็คือศุกร์ 12 ศุกร์ 19 และศุกร์ 26 มีนานะครับ ก็จะได้ 675 กับ 700 ใครเคยได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นในวันที่กล่าวถึงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ 5 มีนาคมมีคนได้เงิน 4,000 และบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ 675 กับ 700 รับเงินไปใช้บัตรประชาชนไปรูดซื้อของนะครับ ส่วนผู้มีบัตรคนจนก็ใช้บัตรคนจนไปรูดซื้อของครับ 5 มีนาคมครับ สวัสดีครับ